สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะสำหรับคลิปนี้จะมาดูเรื่องราวทั่วๆไป การงานการเงินโชคลาภชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็คนรอบข้างนะคะ แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภการเงินด้วย เดือนนี้จะคล่องตัวดีหรือเปล่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ วันนี้จะถึงสิ้นเดือนนะคะ พลังงานของไพ่เนาะ สำหรับการเปิดพลังงานไพ่นะคะ ก็คือจะเป็นโดยรวมนะ อาจจะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ตรงเป็นแค่บางส่วนเท่านั้น เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของเรานะคะ ก็ต้องชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ หรือถ้าอยากที่จะเปิดดวงชะตาโดยตรงเลยนะคะ ก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ก็คือได้ฝาก ไอ ดี ไลน์ที่ใต้คลิปแล้วนะ การดูดวงของอาจารย์นะคะ ก็จะดูแบบวันเดือนปีเกิด แล้วก็เปิดไพ่ควบคู่กันวันเดือนปีเกิดเนี่ยก็จะได้รู้ว่าปีนี้อะไรเฮงอะไรดีอะไรปัง หยิบจับอะไรถึงจะเป็นเงินเป็นทองนะคะ หรือว่า อะไรที่ส่งผลเสียในดวงชะตาของเราก็คือจะได้ระวังให้ถูกต้องนะคะ ระวังให้ตรงจุดนั่นเองนะคะ อ่ะ กลับมาสู่พลังงานรวมนะคะ เป็นยังไงเนาะ ราศีพฤษภนะคะ คุณจะเกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม การแบ่งวันที่ตามแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนั่นเองนะคะ มา เป็นยังไงบ้าง ราศีพฤษภช่วงนี้นะคะ ความไม่แน่นอนเกิดขึ้นในโชคชะตาราศีของ ของคุณนะคะ เป็นในลักษณะที่มันมีความขมุกขมัว อารมณ์อ่อนไหว เซนซิทีฟง่าย มีเรื่องที่เครียดกลุ้มใจเสียใจนะคะ ไม่รู้ว่าชีวิตของเราจะไปยังไงดีนะคะ อยู่ในช่วงของอาการที่เรา เหมือนกับว่ามองหาทางออกให้กับชีวิตตัวเองไม่ได้ไหม อนาคตก็ยังมองไม่เห็นเลยนะคะ ในเรื่องของรายจ่าย เรื่องของการเงินตอนนี้มันค่อนข้างที่จะช็อตหมุนตึงมืออะไรอย่างเงี้ย ได้ตรงนี้ก็มาโปะตรง ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของการเงินคือหมุนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะหมุนคล่องด้วยนะ ก็มีการฝืดๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้อยู่ในอาการเครียดมาก จะทำยังไงดีนะคะ กับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้น เรื่องงานนี่ก็แย่เหลือเกิน เรื่องเรื่องกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีปัญหาด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้ เอ่อ อยากจะเตือนชาวราศีพฤษภนะ ในเรื่อง ยังไงล่ะ ใครที่ไปติด บนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องบนบานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แก้ด้วยนะ บางทีเราอาจจะได้มานิดหน่อยนะคะ คือเราอาจจะขอเท่านี้ แต่จริงๆแล้วได้มาเท่านี้อะไรอย่าง คือได้ไม่เต็มที่เราขอ แต่ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าวาสนาเราได้แค่นี้ไง เราก็เลยคิดว่ายังไม่ได้เท่าที่เราขอ ก็เลยไม่ไป ไม่ไปแก้ ไม่ไปทำตามที่ให้สัจจวาจาเอาไว้ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณมีโอกาสที่จะ โดนในเรื่องของ เอ่อ การ บนน่ะเนาะ นะคะ อันนี้แปลอย่างอื่นไม่ได้เลยนะคะ เรื่องบนจริงๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในดวงชะตาของเราเนี่ย มีอะไรกลับไปคิดดีๆนะคะ เราเคยไปพูดอะไรไหม เคยไปบนอะไรไหม เคยไปให้สัจจะอะไร ท่านที่เป็นเทพ ท่านที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปแก้ซะ ถึงแม้ว่าจะได้น้อย แต่เราก็ได้นะคะ อันนี้ต้องแก้จริงๆนะ เพราะว่าเรื่องวุ่นๆมันจะเกิดขึ้น ความเครียด ความ เขาเรียกว่า ทำให้เราฝืดมากยิ่งขึ้นนะคะ แทนที่จะ จะคล่องมากขึ้นนะคะ กลับเป็นว่าต้องเสียมากกว่าเดิม หรือไม่ก็มีแต่เรื่องวุ่นวายในชีวิตอย่างนี้เนาะ The Tower ขึ้นมานะคะ ตรงนี้อันนี้เน้นย้ำจริงๆนะคะ ลองทบทวนดูดีๆ เรื่องสุขภาพด้วยก็จะส่งผลนะคะ ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย จะมีการล้มหมอนนอนเสื่อเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โรคที่มากับลมด้วยนะ The Devil เอ่อ ยังไงก็หนีไม่พ้นในเรื่องของโควิดนะคะ ก็ป้องกันตัวเองดีๆด้วยนะคะ ไพ่ก็สื่อมาให้แล้วนะ ชาวราศีพฤษภ คุณค่อนข้างที่จะเสี่ยงสูงมากกับการเจ็บป่วยนะคะ เรื่องโรคระบาดนี่แหละ การเดินทางนะคะ เดี๋ยวจะเปิดการเดินทางให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ อันนี้โดนหลายเรื่องนะ ทั้ง ทั้งเรื่องการเดินทาง ทั้งเรื่องคนรอบข้างนะคะ ชีวิตการงานจากที่ ทั้งการงานการเงินเลย เออ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องรีบไปแก้หน่อยนะ ใครที่เคยพูดเคยกล่าวอะไรเอาไว้นะคะ นี่ไง แก้แล้วก็จะดีขึ้น หรือจะเบาขึ้นก็ได้นะคะ อืม ทำให้ ทำให้ได้นะ กลับไปคิดดีๆ อืม โอ้ ไม่โอเคเลยจริงๆ ชาวราศีพฤษภนะคะ ไม่โอเคมากๆ ทำบุญเยอะๆนะคะ ช่วงนี้ก็ไปทำสังฆทานเอาไว้ด้วยเหมือนกัน อุทิศให้เทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ตอนนี้ลักษณะเหมือนกับว่าจะโดนทวงอยู่นั่นเอง เนาะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรที่ส่งผลณปัจจุบันนี้และปัจจุบันชาตินี้นะคะ แล้วก็ขอขมากรรมอะไรอย่างนี้เนาะ ตามความเชื่อของแต่ละพื้นที่นะคะ เพราะว่าแต่ละจังหวัดแต่ละที่ก็คือจะเชื่อไม่เหมือนกันในเรื่องของการทำบุญนะคะ ยังไงซะก็คือการทำบุญอยู่ดีนั่นแหละก็เน้นๆก็คือให้เทวดาประจำตัวเราแล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ มาเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็รอแรกเหมือนกันนะคะ กังวลว่าจะมีจ่ายพอไหมเนี่ย อืม แต่ยังไงนะคะ เรื่องการเงินเนี่ย ถ้าคุณจะยื่นกู้นะ อยากจะกู้แบงก์กู้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย อ่ะ แม่ก็ได้ อ่ะ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ มีโอกาสได้อยู่นะ คือจะส่งเสริมดีอยู่ในเรื่องของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงอะนะคะ ประมาณนี้แหละ เออ ก็ยังมีความเมตตาเราอยู่เหมือนกันนะคะ จะได้ผู้ใหญ่ผู้หญิงที่เข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับเรา ทำให้เราสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์บางเรื่องบางอย่างให้ผ่านไปได้ทีละข้อทีละเปราะทีละจุด สำหรับคนโสดนะคะ จะมาดูเป็นยังไงบ้าง ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเลยเนาะ คนที่มีคนคุยนะคะ ก็ อืม ยังไม่ใช่นะคะ ต้องเขาเรียกว่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเรื่อยๆ ยังต้องใช้เวลาในเรื่องของความสัมพันธ์หรือการคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ได้แค่คนคุยอะค่ะ เรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้เอาเงินก่อน เอาเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินก่อนดีกว่านะคะ เรื่องปากท้องค่อนข้างที่จะสำคัญมากกับชาวราศีพฤษภ ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะคะ มีแต่ความเครียด The Moon เนาะ ไม่มีความสุขเลย ใบหน้าดูหมองเศร้า ดูเศร้าๆไปหมดเลยอะ กลางคืนก็นอนไม่หลับด้วยนะคะ เออ เนี่ยเนาะ ตัวนี้เลยสำคัญเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทำบุญเยอะๆนะ ไปทำสังฆทานเอาไว้นะคะ เกณฑ์อุบัติเหตุก็มี เกณฑ์สุขภาพก็มี เกณฑ์เรื่องการเงินนี่ก็ อืม แย่อยู่นะคะ แต่ยังดีตรงที่ว่าจะมีผู้ใหญ่ที่เข้ามาคอยช่วยเหลือเรา แล้วก็เราจะเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเติมกำลังบุญให้ท่านนะคะ ท่านจะได้มีกำลังที่จะมาช่วยหนุนเราในเรื่องของปัญหาต่างๆให้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะช้าหน่อยนะมา ยังไงต่อชาวราศีพฤษภเปิดมานี่ก็ อืม ไปไม่เป็นเลยนะคะ กับหน้าไพ่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะ เออ มีอะไรให้ ให้คำแนะนำชาวราศีพฤษภไหมเนี่ย มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นบ้างไหมเนี่ย โอ้ เรื่องการเดินทางเนี่ยนะคะ พฤษภให้ระวังดีๆเลย ระวังให้มากๆเลยกับกลาง กลางค่ำกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ การไปเที่ยวก็จะมีปัญหาทะเลาะกันกับคนใน ในที่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย สำหรับ สำหรับวัยรุ่นนะ เนาะ อะไรที่มันเป็นความลุ่มหลงมัวเมาที่เป็นอบายมุขทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ย ที่เราเคยทำเอาไว้ด้วย แล้วมันจะส่งผลย้อนคืนกลับมาในเดือนนี้นั่นเองนะคะ อยู่ในช่วงของการที่ต้องเจอ เขาเรียกว่าวิบากกรรมนั่นแหละ โดนทวงคืน ถ้าไม่จำเป็นอย่าออกไปไหนกลาง กลางค่ำกลางคืนนะ อืม แต่เรื่องงานนะคะ รอสักหน่อย อะไรๆก็จะคลี่คลายในทิศทางที่ดีขึ้น ปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นที่ไม่เคยสะสางก็จะทยอยทยอยสะสางไปได้ทีละเปราะทีละ ทีละเรื่องทีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะสะสางได้อยู่แต่ต้องใช้เวลาอะไรอย่างเงี้ยในการรอคอยนะคะ ในอนาคตข้างหน้านะคะ มันจะจบ มันจะดีขึ้นแหละ อืม มาขอเรื่องโชคลาภนะคะ มีบ้างไหม <laughs> เจอหน้าไพ่อย่างนี้ถามเรื่องโชคลาภนี่ เออ แทบจะไปไม่ได้เลยเนาะ เสียใจนะคะ ไพ่แห่งความผิดหวังขึ้นมา ยังไม่ได้ในตอนนี้นะคะ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ยังอยู่ในช่วงของการที่เราจะต้อง เอ่อ รับความผิดหวังอยู่ แต่มีหนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะ หลังจากเดือนพฤษภาคมนี้ดีกว่า อะไรดีๆก็จะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นโอกาสดีๆนะคะ สิ่งที่เรารอ สิ่งที่เราอยากจะได้ สิ่งที่เราหวัง เราก็จะสมดังปรารถนา เพราะฉะนั้นอดทนหน่อยนะคะ ชาวราศีพฤษภอย่าเพิ่ง เอ่อ อย่า อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ อย่าเพิ่งถึงขั้นขนาดจะคิดอะไรอย่างนั้นนะ คงไม่เนาะนะคะ พยายามฟังธรรมะเยอะๆนะคะ ฟังคำสอนของพุทธองค์บ้าง ทุกคนจะมันจะต้องมีช่วงขึ้นแล้วก็ลงอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่มีใครขึ้นอยู่ตลอด แล้วก็ไม่มีใครลงไปตลอดนะคะ ฝนตกก็ยังมีวันหยุด พายุมาก็ยังมีวันหายไปนะคะ ทุกอย่างมันไม่มีอะไรคงที่แล้วก็แน่นอนหรอกนะคะ ชีวิตมนุษย์ด้วยเช่นกัน มีขึ้นก็ต้องมีลง มีดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ มาสรุปแล้วนะคะ ชาวราศีพฤษภก็เอ่อเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณใช้ความอดทนให้มากๆ พยายามปล่อยวางให้ได้นะคะ ฟังธรรมะเยอะๆ ทำบุญเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย จะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้นั่นเองนะคะ ด้วยแรงบุญที่เราทำที่เราสร้าง แล้วก็ด้วยหลักคำสอนของพุทธองค์ท่านนะคะ ธรรมะนี่แหละเยียวยาทุกสิ่งนะคะ ไปบวชก็ได้นะ บวชชีพราหมณ์อะไรอย่างเงี้ย บวชพราหมณ์ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้อาเจ้ากรรมนายเวรเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ เอาล่ะนะคะ ถ้าเรื่องความรักตอนนี้ก็ไม่ มันเป็นความรักในลักษณะที่เรื่อยๆ รู้สึกดี แต่ก็มีอะไรที่ขมุกขมัวไว้ใจไม่ได้อยู่นะคะ อะไรที่มันลับๆล่อๆ การโกหกอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังนะ อย่าเพิ่งไปเชื่อคารมใครนะคะ อย่าเพิ่งไปหลงใครนะ ชาวราศีพฤษภ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะ อืม จะเสียใจอะค่ะ ไพ่แห่งการผิดหวังเกิดขึ้นนะคะ คุยได้แก้เหงาได้ แต่ไม่ใช่ว่าจะเอาใจลงไปเล่นนะคะ เอ่อ คือคาดหวังในเรื่องของความรักไม่ได้เลยนะคะ <laughs> โอ๊ยเนาะ ต้องใช้ความอดทนให้มากๆ เท่านั้นเองนะคะ ไมเกรนก็ขึ้นบ่อยเหลือเกิน มันปัญหาที่มันไม่สามารถที่จะสะสางได้เลยนะคะ แต่โอกาสที่จะจบมีไหม มันก็มีแหละ แต่มันไม่ใช่เดือนพฤษภาคมนี้ มันช่วงเดือนถัดไป ขอให้เรารักษาชีวิตให้รอดก่อนนะคะ ท่านที่อาจจะมีการเข้าโรงพยาบาลด้วยนะคะ เนี่ยไพ่เด็ดๆขึ้นมานะ จะได้เข้าโรงพยาบาลเจ็บป่วย กับเรื่องที่มากับลมเนี่ยแหละ อืม แต่ก็หายนะคะ ไม่ถึงขั้นขนาดนั้นหรอกเนาะ เอาล่ะ ชาวราศีพฤษภก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่รู้ว่าจะหาอะไรดีๆมาเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภแล้วนะคะ นอกจากให้เรานั้นอยู่ในศีล อยู่ในธรรม รักษาศีล แล้วก็ปล่อยวางกับเรื่องที่เกิดขึ้นให้ได้นะคะ ทำบุญ ถ้าไปบวชได้ก็จะดีมากนะคะ จะได้หนักเป็นเบานะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้กับเรื่องราวของชาวราศีพฤษภนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า